สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอ้โหนะคะมากันเร็วมากยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เพจนะคะ สถานีแห่งความสุขและความรู้นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ใครอยากปั้นช่อง TikTok นะคะ อยากเล่น TikTok ให้รวยปังดังเปรี้ยงนะคะ บอกเลยว่ากดติดตามกดติดดาวเพจนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดือนตั้งใจนะคะ เปิดเพจนี้มาเพื่อแบ่งปันส่งต่อนะ เทคนิคการปั้นช่อง TikTok ให้กับทุกคนเลยนะคะ เดือนจะออกมาแบ่งปันนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองนะ เรียนรู้ลงมือทำแล้วได้ผลลัพธ์จริงนะคะ เออ เอามาแบ่งปันนะ เจ็ดวันนะคะ มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนนะคะ สุดยอดไหมทุกคนนะคะ เรียกได้ว่าเฮ้ยตั้งเป้าไว้นะคะ ได้เร็วกว่าที่คิดมากกว่าที่ขอนะคะ แล้วบอกเลยว่าปัจจุบันปัจจุบันช่องเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆจ้ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังอยากเล่น TikTok นะคะอ่ะติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดือนจะคัดกลเม็ดเคล็ดลับทุกอย่างที่เอามาปั้นช่องตัวเองนะ เอามาแบ่งปันนะคะ สอนกันฟรีๆเลยในเพจนี้นะคะ ส่วนใครที่เล่นมานานแล้วเฮ้ยช่องไม่ปังไม่ดังมาติดตามได้นะคะ ว่าเฮ้ยเราไม่รู้อะไรเราขาดตกบกพร่องอะไรไปนะ เออเรามาช่วยกันมาเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ในเพจเพจนี้นะ เออตั้งใจออกมาให้จริงๆนะคะ เออทำไมต้อง TikTok นะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเดือนขอเช็คแป๊บหนึ่งนะทุกคนค่ะนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมนะ มาถึงเมาส์รัวๆเลยลืมนะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดไหม
ทำไมต้องภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย
อ่ะโอเค ภาพชัดเสียงชัด
ภาพชัดเสียงชัดไหม
นะคะอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไม ต้องภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย อ่ะโอเค ภาพชัดภาพชัดเสียงชัดไหม
เสียงชัด อ่ะเริ่มเลยอ่ะก่อนอื่นสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงอ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ชื่อเดือนนะคะ เรียกโค้ชเดือนก็ได้นะคะอ่ะปัจจุบันเดือนมีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำธุรกิจออนไลน์ด้วยนะคะว่อนอยู่ออนไลน์มาพอสมควรนะคะเออก็ไป Facebook YouTube ก็ไปนะคะ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะ แต่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและรุ่งเรืองมากนะคะ กับแอปพลิเคชัน TikTok นะคะทุกคนค่ะเออทำไมต้อง TikTok ทำไมต้อง TikTok
นะคะ
เดี๋ยวทุกคนขอแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะทำไมต้อง TikTok ทุกคนค่ะวันนี้ถ้าคุณนะคะคิดจะมาปั้นตัวเองให้เป็นดาราออนไลน์นะคะหรือคิดจะเปลี่ยนชีวิตสร้างชีวิตสร้างรายได้กับโลกออนไลน์เนี่ยนะคะเราอย่าสิงสถิตอยู่กับนะคะแพลตฟอร์มเดียวนะคะเออวันนี้เล่น Facebook มานาน YouTube มานาน ไอ จี มานานนะ ไปเปิดน่านน้ำใหม่ด้วยนะคะและน่านน้ำใหม่ที่น่าสนใจและบอกเลยว่าโอ้โหเป็นขุมทรัพย์ ชั้นเลิศเลยนะคะก็คือ TikTok ข้อดีของ TikTok คืออะไรทำไมมันต้อง TikTok วะไม่ไปไม่ได้ใครไม่ไปบอกเลยว่าพลาดมากๆแม่พลาดมากแม่ใช่เลยค่ะพี่พลาดมากๆนะใครไม่ไป TikTok บอกเลยพลาดมากนะคะเพราะว่า TikTok นะเป็นแพลตฟอร์มที่คนทั่วโลกโอ้ยคนทั่วโลกแม่งเล่นกันหมดคนจีนยุโรปฝรั่งฝรั่งเล่นหมด นะคะแต่อย่างบางแพลตฟอร์มก็จะเล่นกันแค่บางบางทวีปนะอย่าง Facebook อย่างเงี้ยคนจีนไม่เล่นอ่าฝรั่งก็ไม่ค่อยเล่นนะคะแต่ TikTok เล่นหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นน่านน้ำที่ใหญ่มากนะคะและที่สำคัญค่ะง่าย ดังง่ายดังไวเกิดเร็วนะคะทำคลิปสั้นๆค่ะสิบห้าวิหกสิบวิไม่เกินสามนาทีนะคะค่าการมองเห็นก็สูง ปั้นช่องได้ง่ายปั้นช่องได้ไว นะคะบอกเลยว่าต้องไปนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ มีสองเทคนิคเด็ดๆนะคะที่จะทำให้คุณเริ่มต้นในการทำช่อง TikTok นะคะแล้วเติบโตแบบก้าวกระโดด เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะจากคนโนนิโนเนม นะคะจากคนโนนิโนเนมนะปั้นช่อง ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าเฮ้ยไม่ได้ยืมมือใครให้มาแบบกดไลค์กดติดตามอะไรแบบโอ้โหถล่มทลายไม่นะคะ ด้วยหนึ่งสมองสองมือล้วนๆนะคะกับทีมกัลยาณมิตรนิดหน่อยนะคะกับทีมกัลยาณมิตรนิดหน่อยนะอ่าแต่หลักๆก็คือ เรานะคะตั้งใจทำนะคะเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ที่ เราต้องการนะที่เราปักหมุดไว้นะคะแล้วมันก็ประสบความสำเร็จเร็วกว่าที่เราตั้งเป้าไว้จริงๆอ่านะคะ เล่าให้ฟังแบบนี้ นะบางคนปั้นบางคนทำอาจจะทำมาแล้วแล้วมันไม่ดังไม่ปังก็เลยท้อนะคะบางคนอาจจะเริ่มทำละงูงูปลาปลาบางคนไม่กล้าทำกลัวกลัวไม่ดังนะทุกคนเออนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเดือนนะ เดือนนะทำช่อง TikTok มานะคะทุกคนไม่ได้ว่าเฮ้ยกูเปิดช่องแรกแล้วแบบโอ้โห ปังเปรี้ยงนะคะลงคลิปแรกยอดวิวเป็นหมื่นนะคะสามวันเจ็ดวันผู้ติดตามเป็นพันเป็นหมื่นนะคะเออทำครั้งแรกแล้วเปรี้ยงป้างเลยไม่ใช่ช่องที่ โด่งดังณปัจจุบันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นช่องที่สี่จ้ะแม่ เป็นช่องที่สี่จ้ะแม่จ๋าเออนะคะเปิดมาแล้วสามช่องรวมช่องที่เกิดคือช่องที่สี่ สามช่องที่ผ่านมาทำไมไม่ปังนะคะ กลับไปแกะรอยตัวเอง ทำโดยไม่มีเป้าหมาย เออเขาบอกให้ทำก็ทำเขาบอกว่าเฮ้ยต้องไปเล่น TikTok ก็ไป แล้วจะทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชัดเจนไม่วางแผนไม่มีการวางแผนการเป็นเศรษฐี <laughs> ไม่ใช่ไม่มีการวางแผนการเป็นดาราออนไลน์ดังบนช่อง TikTok ในหัวเออสเปะสปะทำไปทั่วมั่วไปหมด นะคะเปิดมาสามช่องแต่ละช่องนี่ผู้ติดตามมากสุดสามร้อยคนสามร้อยคนนี่คือมีมีเพื่อนมาช่วยนะตั้งกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยอยากอยากให้ผู้ติดตามมันถึงพันคนเร็วๆอะมาช่วยกันก็ จากหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้แค่ได้ขึ้นมามาเป็นสามร้อยนะคะก็คือเพื่อนก็ไม่ได้ช่วยช่วยแต่ว่าก็คือไม่ได้จำนวนเยอะอะไรมากมาย นะ ยอดวิวก็มากสุดร้อยกว่ากว่าร้อยกากาเออนะเราก็กลับมาย้อนรอยว่าเฮ้ยทำไมที่ผ่านมาเราทำไม่สำเร็จวะ ทำไมเราทำแล้วมันไม่ได้อ่ะเออ ก็มานั่ง แกะรอยค่ะนะคะแล้ว พร้อมกับไปศึกษานะคะศึกษาครูโค้ชที่เขาสอนการทำ TikTok เออ นะคะก็เลยได้คีย์สำคัญมานะคะคีย์สำคัญเทคนิคสำคัญเลยนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราตั้งหน้าตั้งตาทำมั่วๆไม่รู้เรื่องไม่ใช่นะคะก่อนที่เราจะลงมือทำ เราต้องวางแผนในหัวก่อนเราต้องตั้งเป้าหมาย คิดความสำเร็จไว้ในหัวเรียบร้อยก่อนนะคะเออความคิดได้การวางแผนได้เรียบร้อยนะคะวิธีการที่ถูกต้องเราลงมือทำปุ๊บมันไปฟิวแป๊บเดียวถึงเลย นะคะ ดังนั้นวันนี้เทคนิคแรกค่ะที่คุณจะปั้นช่อง TikTok ให้ดังภายในเจ็ดวันผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คน เทคนิคแรกเลยคือคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อน คุณต้องตั้งเป้าหมายก่อน ถ้าวันนี้คุณลงมือทำอะไรก็ตามคุณไม่มีเป้าหมายคุณจะไปเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆแล้วก็ไปด้วยความคาดหวังว่าเฮ้ย ในวันแรกแบบกูต้องเฮ้ยกูกูดังแน่เลยกูต้องดังแน่เลยกูต้องดังแน่เลยนะคะอ่ะพอทำไปสักอาทิตย์หนึ่งยอดก็ไม่ขึ้นผู้ติดตามก็กระจ้อยลอยนะคะเออความรู้สึกความเขาเรียกว่าความมั่นใจนะความอยากมันก็ลดลงละลดลงละเพราะเราไปด้วยความอยากด้วยความคาดหวังไปด้วยแบบไม่มี เป้าหมายแห่งความรู้สึกที่ชัดเจนว่าเฮ้ยยังไงฉันก็ทำได้อยู่แล้ว นะคะความตั้งใจมันก็จะลดลงแบบอัตโนมัตินี่คือสิ่งที่สามช่องที่ผ่านมาที่เดือนประสบ สุดท้ายก็เลยทำทำหายหายทำทำหายหายนะทำมั่วๆนะคะทำทำหยุดหยุดสุดท้ายก็ จอดนะจอดเพราะว่าเราคิดว่าเอ้ยเราคงทำไม่ได้แล้ว แต่ณ นะคะณเมื่อเฮ้ยกลับตัวได้เฮ้ยฉันตั้งใจจะปั้นช่องให้ได้ ได้รับพลังงานจากครูนะคะต้องขอบคุณครูโค้ชทุกท่านนะคะที่เราไปเรียนไปเรียนฟรีนี่แหละทุกคนนะคะ TikTok เนี่ยเรียนเรียนฟรีหมดเลยนะคะไปเรียนคนนู้นคนนี้มามั่งเอาความรู้ของเขามาขมวดปมแล้วเรามาลงมือทำประสบความสำเร็จ นะคะก็จะมาส่งต่อ สิ่งแรกเลยที่ต้องตั้งเป้าหมายเลยตั้งเป้าหมายปักธงเพื่ออะไรวะเพื่อที่เราจะได้มีแรงบันดาลใจแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราจะเดินไปถึงตรงนี้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ มันจะทำให้เรามีพลังมีกำลังใจมีความกระตือรือร้น เมื่อเราตั้งเป้าแล้วเราก็รู้สึกว่ากูทำได้ ระหว่างทางเราก็จะไม่มีความเครียดไม่มีความกดดันเพราะรู้ว่ายังไงฉัน ไปถึงแน่นอน เพราะฉัน รู้วิธีการที่ถูกต้องแล้วอ่า ตั้งเป้าไว้ทำให้เรามีพลังแม้ระหว่างทางเราจะเจออุปสรรคอะไรมาขัดแข้งขัดขาเจอความเหนื่อยหน่ายเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่น เราจะไม่ท้อเราจะแบบเฮ้ยกูทำต่อเอ้ยยอดวิวน้อยเหรอไม่เป็นไรทำ ทำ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 นะวันหนึ่งมันขึ้นเอง มันจะมีคลิปหนึ่งอะที่เป็นคลิปแจ้งเกิดของเราอะคือเราต้องทำทุกวันแล้วก็ทำต่อเนื่องเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนเราจะเกิดเราไม่รู้ว่าคลิปไหนหรอกของเรามันจะไวรัลถูกไวรัลไปเยอะแล้วกลายเป็นว่าผู้ติดตามเยอะยอดวิวเยอะ พอเราผู้ติดตามเยอะยอดวิวเยอะ ช่องของเราค่าการมองเห็นมันจะถูกเปิดมากขึ้นแล้วเราจะแบบว่า ยอดทั้งหลายมันจะมาปุ๊บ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 แบบทันทีเลยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับช่องของเดือนเอง นะเพราะฉะนั้นใครเคยทำช่องมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ทิ้งมันไปค่ะทิ้งมันไปหมดเคลียร์ไปหมดเอาออกจากหัวไปเลยนะคะแล้วนับหนึ่งใหม่นะเดือนทำได้คุณก็ทำได้นะคะตั้งเป้าหมายเลยนะคะว่าฉันจะมีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนภายในกี่วันเดือนเนี้ยตั้งตอนแรกนะภายในสามสิบวัน เออมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนภายในสามสิบวัน อืม นะคะแต่ เจ็ดวันก็ได้แล้วเห็นไหม เออเจ็ดวันก็ได้แล้วนะคะเร็วมากๆอ่ะนะเพราะฉะนั้นคุณตั้งเป้าหมายก่อนเลยทำไมเดือนถึงตั้งเป้าหมายขั้นแรกที่ หนึ่งพัน คน เพราะ หนึ่งพัน คนขึ้นไปคุณสามารถไลฟ์สดได้ใน TikTok พอคุณสามารถไลฟ์สดได้แล้วนะคะ คุณจะสร้างผู้ติดตามสร้างแฟนคลับของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรง่ายเลยนะคะ เรียกค่าการมองเห็นจาก TikTok ก็ง่ายมากๆ เรียกได้ว่าเฮ้ย หนึ่งพัน คนเรียบร้อย คุณตัดหางคุณปล่อยวัดได้เลย <laughs> ตัดหางกันปล่อยวัดได้เลย <laughs> เออ ใช่ใช่ตัดหางกันปล่อยวัดได้เลยอ่ะหลังจากนั้นก็คือการพัฒนาการมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะมาให้กับนะคะ เอฟ ซี ของเราในช่องของเราอ่ะนะคะขั้นแรกเอาเท่านี้ก่อนนะคะเออนะคะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วนะคะนี่คือเทคนิคแรกนะ เทคนิคที่สอง เทคนิคที่สองค่ะ <laughs> เทคนิคที่สองค่ะคือคุณต้องชัดเจน ในช่องของคุณ คุณต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณจะทำ ไม่ใช่เปิดมาช่องหนึ่งโอ้โห ใส่มาเป็นแกงโฮะรวมมิตรจับฉ่ายนะคะเออไม่รู้ว่าจะตามเรื่องอะไรดีนะมั่วไปหมด นะคะ คุณต้องชัดเจน ว่าวันนี้คุณอยากทำอะไรอ่ะเราอยากสร้างช่องอะไรนะคะโดยส่วนมากคนก็มักจะทำในสิ่งที่รักที่ชอบที่ถนัด คุณก็เลือกจากสิ่งนี้ในตัวคุณก็ได้อ่านะคะ ตัดสินใจมาสักอย่างว่าเฮ้ยฉันจะ แบ่งปันอะไรนะคะในช่องนี้ฉันจะออกมาสอนอะไรฉันจะออกมาแนะนำอะไรฉันจะออกมาให้ประโยชน์อะไรกับ ผู้ติดตามฉันในช่องช่องนี้ อ่ะถ้าคุณมีความสามารถหลายอย่างนะเออมีความสามารถเยอะไปหมดทำอาหารก็เป็นอุ๊ยเป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกายก็ได้แล้วก็มีความรู้ในการ เรื่องเลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยอุ๊ยอยากทำหมดเลยนะคะ account หนึ่งอะค่ะในในเครื่องนี้เวลาเราโหลดแอป TikTok มาสามารถเปิดได้ห้าบัญชี เปิดได้ห้าช่องเลยนะทุกคนเออเพราะฉะนั้นค่ะถ้ามีความสามารถหลากหลายค่ะคุณทำไปเลย <laughs> คุณทำไปเลยนะช่องนี้ทำอาหาร อ่ะช่องนี้สอนแนะนำการดูแลน้องหมาน้องแมวที่น่ารักของเราอ่ะช่องนี้ฉันเป็นเทรนเนอร์ในการแนะนำการออกกำลังกายโภชนาการต่างๆอ่ะทำไปเลยแล้วก็มาดูว่า ลูกค้าซื้อช่องไหนของคุณมากที่สุดแล้วคุณค่อยเลือกปั้นช่องนั้นก็ได้นะคะหรือจะทำหลายช่องก็ได้ไม่ว่าค่ะไม่จำกัดค่ะเอาที่พี่เบิกบานเลยจ้า เออเอาที่ทุกคนเบิกบานจ้ะแม่อืม ทำเลยนะคะทำด้วยความสุขความสนุก ตั้งเป้า ชัดเจนในช่องนะแล้วก็ลงมือทำด้วยความสุขความสนุกด้วยจิตตั้งต้นของการตั้งใจให้ออกมาให้ เออ ออกมาให้นะคะเดือนเองช่องปัจจุบันที่เติบโตนะคะคือเดือนเคลียร์ของเก่าทิ้งหมดเลยนะเพราะของเก่าแม่งทำด้วยความอยากอยากดังอยากอยากสร้างตัวตนนะอยากให้ช่องมียอดวิวเยอะมีผู้ติดตามเยอะๆนะแล้วมันมันมันกลายเป็นมันกดดันตัวเองนะแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำมันดีหรือยังวะมันไม่ดีพอมันอย่างงู้นอย่างนี้คือมันมีเงื่อนไขความสงสัยเยอะแยะเลยนะคะ แต่ช่องล่าสุดที่เดือนทำที่มันปังนะปังแบบจนเดือนงงอะ่ะ <laughs> ปังแบบจนเดือนงงอะ่ะเออคือ เดือนตั้งจิตเลยนะคะในการเปิดช่องว่า ฉันจะออกมาให้ออกมาแบ่งปันนะแล้วคือเดือนตั้งเป้าหมายแล้วใช่ไหมเดือนตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะออกมาแบ่งปันออกมาให้ความรู้ออกมาสอนในการทำช่อง TikTok เอออะไรที่ฉันรู้ทำแล้วดีทำแล้วคิดว่าดีทำแล้วดีทำแล้วสำเร็จฉันจะ ออกมาแบ่งปันผู้คน อ่ะให้คนที่มือใหม่เขาอยากทำ เขาได้รู้ให้คนที่เขาทำอยู่แล้วแต่เขาแบบเฮ้ยไม่รู้จุดนี้หรือเขาอยากพัฒนานี้เกิดเขามาเจอคลิปของเราแล้วเขาอ่ะอ๋อโอเค อันนี้ฉันจะเอาไปปรับปรุงอ๋ออันนี้ฉันยังไม่รู้ เห็นไหม เมื่อเราออกมาให้อะค่ะ เราจะไม่กดดันเดินก็จะทำด้วยความสนุกสนานร่าเริงเบิกบาน เออทำด้วยความไม่เครียดนะยอดเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะแต่มั่นใจว่ายังไงภายในหนึ่งเดือนผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนแน่นอน แล้วผลลัพธ์ที่ได้คือ เจ็ดวันก็ขึ้นไปพันกว่า เกือบสักอุยเกือบ สามพัน ดิเออ เกินคาดจ้ะแม่เข็มขัดสั้นเลย <laughs> เกินคาดคาดไม่ถึง <laughs> อ่านะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วหรือยังไม่เคยอยู่โลกออนไลน์เลยแต่ อยากเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะบอกเลยว่า TikTok ดังง่ายดังไวมากทำคลิปก็ง่ายด้วยนะเออนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คนก็เข้ามาเล่นกันเยอะนะคะยังมีเทคนิคปัจจัยอื่นๆที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ช่องเรา ดังมากขึ้นทำยังไงให้คนติดตามเรานะคะเป็น เอฟ ซี ของเราทำยังไงให้ TikTok ช่วยดันช่องของเราทำยังไงให้ TikTok เขารักเราเขาสนับสนุนช่องของเราอ่ะเดือนแถมให้อีกหนึ่งเทคนิคนะอันนี้เป็นเทคนิคที่เดือนใช้ เป็นเทคนิคสายความเชื่อสายมูใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ เวลาคุณเปิดช่องคุณใส่รูปคุณ ใส่ชื่อบัญชีนะคุณใส่ข้อมูลอะไรก็ตามนะคะ อธิษฐานจิตด้วย นะคะอธิษฐานจิตแล้วใส่คาถาลงไปด้วยว่า ใครเจอชื่อนี้นะ รักและศรัทธาฉันทุกคนนะคะใครเห็นรูปนี้ สนับสนุนฉันทุกคนใครเห็นรูปนี้ได้ประโยชน์เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการดูคลิปฉันทุกคน ใครได้ดูคลิปฉันเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาจะพัฒนาตัวเองได้ทุกคน ใส่คาถาไปด้วยค่ะนะคะใครเห็นคลิปฉัน เขาจะเกิดใหม่ในร่างเดิมใครเจอคลิปฉันเขาจะได้รับความรู้เอาไปพัฒนาตัวเองใครเจอคลิปของฉันเขาจะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆอย่างที่เขาตั้งใจไว้ ใครเห็นหน้านี้รักและศรัทธาสนับสนุนเป็น เอฟ ซี ฉันทุกคน <laughs> เอออ่ะทุกคนจ๋าอ่ะวันนี้นะคะก็ฝากการบ้านไว้สองข้อนะคะก่อนทำการบ้านสองข้อใครยังไม่ได้โหลดแอป TikTok นะคะไปโหลดแอป TikTok แล้วก็สมัครบัญชีให้เรียบร้อยนะคะถ่ายรูปหน้างามๆหล่อๆนะคะเออติดรูปโปรไฟล์นะเหมือนกันทุกแอปพลิเคชันนะคะรูปโปรไฟล์สำคัญนะอย่าเอารูปต้นไม้ใบหญ้านู่นนี่นั่นมา มาใส่ เอารูปเรานี่แหละรูปเราเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์สุดๆละแล้วก็ สุดยอดสุดๆแล้ว นะคะเออโชว์หน้าอันหล่อเหลาหน้าอันสวยงามของเรานี่แหละนะมันดึงดูด แต่เรื่องราวดีดึงดูดคนดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูดความดังมาได้แน่นอน นะคะอ่ะดังนั้นวันนี้ใครยังไม่ได้โหลดแอปไปโหลดแอปนะจ๊ะใน Android ก็ Play Store นะคะใน iOS ก็ Apple Store นะจ๊ะอ่ะแล้วก็สมัครให้เขาอะไรให้เรียบร้อยนะคะใครสามารถทำคลิปได้นะทำทำไปก่อนเลยนะโดยใช้วันนี้ชัดเจนในช่องนะชัดเจนเลยว่าเฮ้ยคุณจะทำเรื่องอะไรนะจ๊ะเออทำเรื่องอะไรนะนะก็ทำไปเลยนะคะอยากทำหลายเรื่องก็เปิดหลายช่องหน่อย นะคะโอเควันนี้ฝากการบ้านไว้สองข้อนะจ๊ะทุกคนจ๋านะคะก็คือ เมื่อสมัคร Account TikTok แล้วนะคะตั้งเป้าหมายเลยว่าฉันจะมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนภายในกี่วันภายในกี่วันนะอ่ะเราก็สองค่ะ เลือกเลือกชัดเจนว่าฉันจะแบ่งปันฉันจะสอนฉันจะออกมาแนะนำฉันจะออกมาให้ความรู้เรื่องอะไรอ่ะ ฝากไว้สองข้อจากทุกคนค่ะค่ะ โอเควันนี้นะก็เจอกันเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะมีเคล็ดลับกลเม็ดเด็ดๆอะไรนะเกี่ยวกับการปั้นช่อง TikTok นะคะเอามาฝากทุกคนในเพจนี้นะคะใครได้ฟังคลิปนี้กดติดตามกดติดดาวกดไลค์กดแชร์นะคะให้เดือนด้วยนะคะอ่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ตั้งใจออกมาให้จริงๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย